สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 212 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวสายฟรีไปสุ่มแชทโลกปักธงนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ EP นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลย ก็จะเป็นชุดสายฟรีตามนี้เลยนะครับและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้พี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นใจเกเร1472ครับและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกน3ดาวแต้ม 5,907 นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับจะเป็นเสื้อเริ่มต้นครับและก็จะเป็นกางเกงและก็จะเป็นรองเท้านะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับและก็ท่าถ่ายแรงแกนและก็จะเป็นท่าสวัสดีครับสำหรับท่านี้ครับ GM แจกฟรีนะครับทุกคนและก็จะเป็นท่า XM8 และก็ลูกศรมังกรครับสำหรับท่า skin ปืนครับก็เหมือนเดิมครับทุกคนและก็ MP40 และก็ท่าสกาครับและก็ปิดท้ายไปด้วย AK มังกรนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยครับทุกคนเป็นชุดใหม่นะครับตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับกดมาหน้า Lucky Royale ครับผมจะเป็นชุด Rabbit ตรงนี้เลยสำหรับชุดนี้ครับพี่มีหมดแล้วเนาะอันนี้เขาเอากลับมา resale เฉยๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับจะอยู่ 7 วันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูนะครับจัดไปครับ1ทีเฟี้ยวๆนั่นเนี่ยเอาไว้ทุกคนได้หรือเปล่าครับไม่มั่นใจครับไม่ได้ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสุ่ม5ครั้งครับ270เพชรสุ่ม1ครั้งครับ60เพชรนะครับตามนี้เลยและก็ครับสำหรับของที่อยู่ในตู้นะครับก็จะมีตามนี้เนาะประมาณนี้นะครับทุกคนจะมีทั้งหมด6ชุดนะครับก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มแชทโลกกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับผม let's go ปิ้ว ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ฮัลโหลครับเอาทุกคนผมลืมเปิดไมค์ครับ sorry ครับทุกคนแต่ก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีสองสาวตึงๆเลยนะครับทุกคนยืนอยู่ครับเดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยกับสาวดีกว่าครับทุกคนจัดไปครับผมเฟี้ยวๆฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อโซเฟียค่ะ
และอีกคนชื่ออะไรครับ
ชื่อไดโนค่ะ
ไดโนอะไรเนี่ยไดโนเสาร์เปล่า
ไดโนรัก
อุ้ย เฮ้ยทุกคนโดนสาวหยอดเฉยครับทุกคนเดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยกับสาวต่อดีกว่าครับอุ้ยเขินนะเนี่ยเขินจริงบอกเลย แล้ววันนี้ชอบสายฟรีป่ะครับเนี่ย
ไม่อะ
ไม่ชอบหรอแล้วชอบสายเติมป่ะครับ
ใช่แต่ว่าต้องเติมเยอะๆอ่ะ
ก็ได้ ไม่ชอบก็ต้องเจออะ
เยอะๆเลยเหรอ อันนี้แบบว่าเยอะพอยังครับเดี๋ยวผมลองเป็นให้แป๊บนึง
ไม่พอไม่พอ
ไม่พอหรอ แล้วอันนี้เยอะไปป่ะครับ
เบสิกเบสิกอะ
วิ basic หรอแล้วอันนี้ครับ
ไม่เท่า
ฉันก็มี
อุ้ยเพื่อนก็มีด้วย
ทำได้
แล้วอันนี้ครับ
อันนี้ก็เฉยๆอ่ะ
อุ้ยเฉยๆหรอ อันนี้ผมกดจะหมดทุกท่าแล้วนะเนี่ย ยังไม่พออีกหรอ
ยัง
แล้ววันนี้ครับพอยังทุกท่าแล้วเนี่ยหมดแล้วนะเฮ้ย ไม่ชอบหรอไม่ชอบเลยเหรอ
เฮ้อ
ผมหมดท่าแล้วว่ะเนี่ยมีท่าสายฟรีเนี่ยแล้วก็ท่าถ่ายแรงเนี่ย
ไม่
ให้ผมเศร้าว่ะ ไม่พอจริงหรอ
ไม่อ่ะ
ไม่หรอ
เบสิกเลยอะ
อุ้ยเบสิกด้วยเดี๋ยวเรามากดท่าพร้อมกันปะเอาปะถ่ายรูปหน่อยเผื่อท่าสุดท้ายจะชอบอะไรเงี้ยเอาเปล่า
ได้
ได้มาเดี๋ยวผมรับให้มาเอานะ1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me, yeah, I'm good. I'm
เย้ปักธง
ค่ะ
สเปคยังครับ
ได้แล้วได้แล้ว
สเปค
เฮ้ยได้แล้วหรอนี่แจ่มเลยอ่ะ แหมสเต็กเลยอ่ะไอ้ผู้ชายเงียบๆก่อนนะครับหุบปากไปก่อนผมอยากคุยกับสองสาว เงียบๆนะครับ เฮ้ย sorry sorry ครับขอโทษขอโทษแหมบอกเฉยๆ อย่าพูดขึ้นมานะเฮ้ยผมโกรธนะเฮ้ย เดี๋ยวผม add สาวก่อนดีกว่าแหมอย่าอิจฉาผมนะอย่าอิจฉาไม่ต้องอิจฉา เชื่อผมอย่าอิจฉาพี่ชายวาอะไรเนี่ยวาคิมิโอะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องครับผู้สาวเขาสนใจผมไง ผมของจริงไงผมบอกเลย ตึงผมมาตัวตึง เฮ้ยนายไม่ได้จนนายไม่หล่อแค่นั้นแหละผมมันหล่อไงเห็นปะเนี่ยผมมันหล่อเท่ แหมของจริงพี่ชาย ถ้าอยากได้มาเอากับผมนะพี่ ดูชื่อผมด้วยพี่ชาย แหมของจริงวิเดี๋ยวคุยกับสาวต่อดีกว่าแล้วอันนี้คือเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับสองคนเนี่ย
ใช่ค่ะ
อุ้ยใหญ่เหรอ ใหญ่จริงเปล่าฮะ ตัดทั้งดุ้นเลยเฮ้ยเฮ้ย
ให้ใช่
เกินไปนี่โอ้โห เวอร์เกินเนี่ยผมก็ใหญ่นะเฮ้ยเนี่ยผมก็ใหญ่น่ะ แหมของจริงผมบอกเลยผมมาตัวตึงไง เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชายไม่ต้องแบบว่าอิจฉาผมนะเดี๋ยวผมจะพาน้องสาวสองคนเนี้ยออกจากห้องพี่เว้ยพี่ชาย ไม่ต้องอิจฉานะพี่ เชื่อผม เชดเคมึงเอาจริงเหรอวะ เฮ้ยผมรับไม่ได้เฮ้ยพี่ผมลุกอย่างเดียว ทุกคนไอ้นี่แม่งใจเกเรเฉยดูมันทำครับทุกคนครับหน้าเขกจริงๆนะครับทุกคน น้องสาวครับ อันนี้สนใจไปกับพี่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้เหรอเอ้ยยอมทิ้งเพื่อนเลยเหรอเนี่ยไอ้ผู้ชายคนเนี้ยเพื่อนปะเนี่ย
ไม่ค่ะไม่รู้จัก
อุ้ยไม่รู้จักอุ้ยไม่รู้จักเฮ้ยนายเป็นผมนี่ผมเศร้านะเฮ้ยผมแม่งออกห้องหนีเลยนะเฮ้ยนายแม่งเศร้าว่ะ โอ้ท้อว่ะนาย ไม่รู้จักเฉยอ่ะ เฮ้ยน้อยใจว่ะเป็นผมน้อยใจนะผมยุบห้องหนีเลยนะเฮ้ย เฮ้ยนายบีบคอตัวเองตายสมควรอะแต่ตายเฮ้ยจริงพี่ชายอะแหมสู้ความหล่อของผมไม่ได้หรอกจริงๆน้องสาวครับเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะครับผมเอ้ยสงสารคนเนี้ย เขาจะตายแล้วว่า
ไม่เป็นไรพี่ช่างเขาไม่รู้จัก
ดู อุ้ยช่างเขาด้วยโอ้ยเจ็บว่ะนายเจ็บแทนเลยนะเนี่ยเฮ้ยงั้นโอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะพี่สงสารเขาอ่ะ
โอเคค่ะ
โอเคครับบ๊ายบายครับไปแล้วสงสารอุ้ยพี่ชาย sorry ครับพี่ชาย ไปแล้วบ๊ายบาย ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
เสียงใครอ่ะ
เล่นด้วยได้ปะครับ
เล่นด้วยอะไรไอ้ไก่
เอา แล้วด่าผมไหมเนี่ยเล่นด้วยได้เปล่า
ไก่เข้ามาเปล่าเพื่อน
ไม่อยากเล่นกับไก่ครับ
เอาแล้วเปิดเลขห้องมาทำไมอ่ะ
เออใครชวนมาวะ
เอาแล้วเมื่อกี้มีคนเปิดแบบว่าแชทโลกอ่ะ ผมก็เลยกดเข้ามา
ใคร
เพื่อนนายเปล่า
เอ้ยเตะมันไปดิ
เอาอย่าเตะผมดิเฮ้ยผมเล่นด้วยเองอยากเล่นด้วยอ่ะ
เพื่อน เนี่ยมีแบบท่าเนี้ยเพื่อน
ไม่มีไม่มีไม่มีผมไม่มี
ไก่มีหรือเปล่า
เออโคตรกากอ่ะ
เอาแล้วด่าผมไหมอ่ะ
นี่ตังเติมเปล่า
ไก่เลย
ผมไม่เติมผมเพิ่งสมัครมาเล่นใหม่เนี่ย
โห ฝีมือเมียเปล่า
ไม่มี
เนี่ย
มีหรือเปล่า
ครับไม่ผมเล่นไม่เป็นผมเล่นไม่เป็นแล้วนายด่าผมไหมเนี่ย
เอาอยากด่าทำไมอ่ะ
เอาแล้วคือเอา
ก็ไก่อ่ะแต่งตัวบอดอ่ะ
แล้วคือเกมนี้เขาเน้นด่ากันเหรอ
ไม่รู้ดิ
เอา แล้วนี่คือด่าผมยับเลยอ่ะ
ก็แต่งตัวบอดมาดูดิมีปัญญาเติมไหมเนี่ยชุดนี่หัวขาวนี่
จริงแต่งตัวยังไก่ดิ
ไม่มีไม่มีผมเพิ่งมาเล่นเมื่อกี้เอง
ดูกางเกงเล่นไลท์กูดินี่เอเควี7ด้วยเอ๊ะสกาวี7ด้วยพูดผิด
โอ้โห ผมไม่มีปัญญาเติมหรอก แล้วคือนายมาด่าผมยับอย่างเงี้ยทำไมอ่ะ
อ๋อ
มีบ้านอีกมีบ้าน
ตอนแรกผมกะว่าจะมาเล่นเกมนี้แบบดีๆหน่อยอ่ะ ดูดิ
ดีๆอะไรสภาพตัวเองอ่ะ
เอา
ยังไม่มีตังค์เติมเลยโง่
แล้วด่าผมไหมวะเฮ้ย
เนี่ยท่าเนี่ยมีเปล่า
โอ้โหเวอร์เกินเวอร์ไปเปล่าด่าขนาดเนี้ย
มีสักท่าไหมนี่ เกินไป
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้าแม่งเลยไหมครับทุกคนครับหมั่นไส้ว่ะแม่งด่าแอคใส่ผมยับเลยครับ
เนี่ยท่านี่ ไอ้ไก่เอ้ย ชิบหายเลย
ดูแม่งดูมันทำครับทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้าแม่งเลยดีกว่าครับมาครับ1 2 3
ออกไปเลยออกไปเลย
ออกไป
น่าจะมอดหน้านี้นะธงโคตรใหญ่อ่ะ
โอ้โห
มอดเปล่า
มันว่าธงผมใหญ่ด้วยครับทุกคน
อันนี้วัดสกิปท่าเปล่านี่
โอ้โหร้องมอดด้วยครับทุกคนครับ
ใช่
เฮ้ยไม่ร้องนะไม่ร้องนะไม่ร้องนะเฮ้ยนายมีเปล่าเนี่ยนายมีเปล่า
แปลก เฮ้ย
เฮ้ย
มีเปล่ามีเปล่า
มอดเปล่าแต่งตัวอย่างกะ
โอ้โหลองมอด โอ้โหลองมอดเฉยลองมอดเฉยอุ้ยไม่มีหรอไม่มีหรอเนี่ยไม่มีหรออุ้ยไม่มีเฉย
สภาพ
อุ้ยกระจอกอ่ะอุ้ยกระจอกเกินอุ้ยกระจอกเกิน
ได้กีตาร์เปล่าวะ
แม่อุ้ยโอ้ยมีคนไม่มีว่ะอุ้ยโอ้เศร้าว่ะ
โอ้ยควายสภาพท่าสคริปต์ท่าเนี่ยดูอย่างทรงนี่
อุ้ยร้องร้องร้องอุ้ยไม่ร้องนะครับไม่ร้องนะครับ
โอ้ย
เฮ้ยไม่ร้องนะครับ เฮ้ยทำไมนายร้องเก่งจังอ่ะเมื่อกี้ยังด่าผมอยู่เลย
โอ้ย
เฮ้ยยังด่าผมอยู่เลยอะเมื่อกี้ เนี่ยมีเป้ามีเป้า
เฮ้ยมันมีท่าเลยเหรอเพื่อน
มีเป้ามีเป้า
ของไงเลยของก๊อฟอ่ะ
โหร้องของก๊อฟร้องเกิน เฮ้ยไม่ร้องนะครับไม่ร้องนะครับเฮ้ย
ของตลาดล่างป่ะเนี่ยเพื่อน
มีคนไม่มีเฉยอุ้ยมีคนไม่มีเฉย เนี่ยเฮ้ยขึ้นแกนยังอ๋อน้องเอ้ยเฮ้ยอุ้ยยังไม่ขึ้นแกนนี่ว่ะอุ้ยลืมอุ้ยอุ้ยโหมีคนยังไม่ขึ้นแกนนี่ว่ะอุ้ยอุ้ยกระจอกเกิน
เฮ้ย แรงแกนด้วย ใครวะไอ้เช่นนี้ใครวะ
มีปัญญาแค่นี้หรอเฮ้ยมีปัญญาแค่นี้หรอเฮ้ยเมื่อกี้ยังด่าผมยับเลยอะ
แรงแกนยิงหัวเป็นเปล่าอ่ะ3-1ไหวไหมนี่
เชดเค
โอ้ย
เอ้ยของจริงเขาไม่ท้า3-1นะเฮ้ย เฮ้ยของจริงเขาไม่ท้า 3-1 นะ
ก็ทำไมอ่ะ ก็ชอบลุมไก่ก็อยากยิงไก่อ่ะ
เชดอุ้ยโอ้โหมีหน้ามากล้าพูดนะว่าลุมอ่ะ เฮ้ยทำไมนางกระจอกจังเลยอ่ะ
เฮ้ยไก่แม่งเล่นในคอมด้วยเหรอเพื่อน
ว่าทำไมหรอทำไมหรอ เนี่ยมีปะมีปะมีปะเฮ้ยมีท่าเดียวนี่ว่ะเฮ้ยลืมไปนายมีท่าเดียวเมื่อกี้ไม่ใช่หรอ
โอ้ย มอสเปล่าแต่งตัวอย่างกำอ่ะท่าแม่งยังโหดอ่ะ
กดแต่ท่าสกา เอาแล้วทำไมหรอมันมีชุดให้ใส่ผมอยากแต่งอย่างเงี้ยทำไมหรอทำไมอ่ะทำไมก็อยากแต่งอย่างเงี้ยครับ ทำไมอ่ะ
ยิงหัวไม่เป็นแน่นอนเลยทรงเนี้ยทรงเติมอ่ะ
โอ้โหร้อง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 อีกแล้วร้องอีกแล้ว
อ่ะแต่ตัวเปล่า
เฮ้ยมีปัญญาแค่ร้องหรอ เนี่ยมีป้ามีฮะอุ้ยไม่มีลืมไม่มีพวกนายไม่มี
มา มึงสร้างเลยดีกว่า3-1อ่ะอยากเจออ่ะยิงหัวเป็นเปล่า
เอาทำไมไม่สร้างเองอ่ะเอาทำไมไม่สร้างเองอ่ะ เปลืองบัตรนะเฮ้ยเปลืองบัตรนะเฮ้ย
อืม
ไม่รู้หรอเปลืองบัตรนะเฮ้ย
สภาพมึงจะกดตัวเล่นเปล่า
เฮ้ยอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้ฟังไม่ถนัดอ่ะ นายมันกระจอกเกินอ่ะ
สภาพกรอบบัตรเปล่า
โอ้โหร้องก่อบัตรนายเปล่าก่อบัตรเปล่าไปสร้างไปถ้าอยากเอาจริงๆ3-1ไปสร้างไป คนเฟี้ยวเขาสร้างกันเองเว้ยไม่ใช่ให้คนอื่นสร้าง
ให้เพื่อน
มีแต่พวกหิวบัตรอ่ะให้คนอื่นสร้างอ่ะจริงๆไปสร้างเปล่าอยากเปล่า3-1อ่ะผมยอมได้3-1อ่ะ3-1ผมยอมก็ได้แต่สร้างเองเปล่าเอาปะเอาปะ
เออก็ไม่อยากเสียเวลาแบบไปยิงไก่เราเสียบัตรฟรีอะไรเงี้ย
โอ้โห ร้องร้องร้องอุ้ยอุ้ยลืมไปอุ้ยผมไม่ค่อยอยากปักธงเลยอ่ะมันมีพวกมันมี 3ตัวในเนี้ย
โอ้ย
มันมีคนไม่มีอยู่ไง3ตัวตอนแรกดูถูกยับเลยอ่ะแล้วพอผมปักธงทำไมหรออุ้ยนิ่งทำไมหรอไม่กดแล้วหรอเนี่ยท่าเนี้ยไม่กดแล้วหรอไม่กดแล้วหรอ
เฮ้ย โอ้
อุ้ยลืมไป มีแค่ท่าเดียวใช่ไหมอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วโอ้ตายแล้วอุ้ยไม่มี โอ้กระจอกเกินมาเดี๋ยวสร้างให้ก็ได้มาสงสารพวกหิวบาทว่ะสงสารเกินไม่มีปัญญาสร้างหรอฮะ
อ๋อ เฮ้ยมึงเตี้ยไก่กูอยากเจอมึงละ
โอ้โหเอาว่ะออกมา add เพื่อนดิ add เพื่อนดิ
เว้ย
มาใครรับเพื่อนนี้สักคนมาไปออกมาขี้เกียจ add ให้หมดมัน
ไงล่ะ ขอเจอหน่อย
เสนียดยังไงก็ไม่รู้ดิ
สับมึงอ่ะ
บอกไม่ถูกว่ะไอ้พวกแบบเหยียดคนอื่นเนี่ยกระจอกพวกเองอ่ะมาออกมาไป
จะเจอสับ ไปสร้าง ไปสร้างเลย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไป 3-1 กับมันดีกว่าครับแม่งดูถูกผมยับเลยครับทุกคนโอ้โหเกินไปในไอ้พวก3ตัวนี้นะครับทุกคน3ตัวบาทครับผมไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไป 3-1 กัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้วนะครับขอซื้อปืนก่อนนะครับทุกคน Desert Eagle ครับและก็ไอวอลครับและก็กอด2ครับไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟหัวไอ้3ตัวบาทนี้ดีกว่าครับบังอาจมาดูถูกผมนะครับทุกคนเวอร์เกินผมบอกเลยไปครับทุกคนเอวิโกครับผม จ้าเอ๋อยู่ไหนจ๊ะ ฮัลโหล เม็ดเดียว มันมาแล้วทุกคน เอาหนึ่ง เอาวัดอย่างนี้เปล่าเอาเปล่า อุ้ยตัวอ้าวสองอีกตัวอยู่ไหนจ๊ะ อุ้ย เอามันชุบเพื่อน
Triple kill.
อะไรของมันวะ เอาผมงงแล้วเนี่ยทุกคน แล้วคือมันชุบเพื่อนเฉย อีหยังวะ ซื้อหมวกก่อนครับทุกคน อันนี้ผมงงจริงนะครับจริงๆงงมากผมบอกเลย มันชุบเพื่อนเฉย แล้วคือยืนชุบแบบโง่ๆเลยนะครับทุกคนครับ นึกว่าบอท อีหยังวะ ไปครับทุกคนต่อครับผม แล้วคือวินแรกผมชนะเฉย วัดอีหยังวะทุกคนงงจริงผมบอกเลย จ้าเอ๋ อยู่ไหนจ้าสุดรอ อุ้ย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 ปืนกลปืนกล มันหลุดเหรอ ผมได้ยินเสียงปืนฝั่งนี้ครับทุกคน ไอตัวนั้นมันหลุดเหรอใช่ไหม ไม่ตายเฉย อุ้ย เรียบร้อยครับทุกคน เฮ้ย สามเอาลูกซองก่อนครับจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยนอนยิงนอนยิงนอนยิง จะตายครับทุกคนพันยาก่อน แล้วคือเพื่อนมันหลุดใช่ไหม เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย มันหลุดเนี่ยไอตัวเนี้ย เอ้ายิงหัวไม่โดนอีก ดูมันวิ่งไปไหนของมันไม่รู้ครับทุกคน น่าจะหลุดครับ เรียบร้อยครับทุกคน ไอตัวนี้มันหลุดใช่ไหม ใช่ปะ น่าจะใช่ครับทุกคนซื้อฟาร์มาร์มายิงผมด้วยครับ เวอร์เกินหลุดเฉย สงสัยหวั่นนะครับทุกคนแหม ดูทรงหวั่นครับ ไปครับทุกคน let's go ครับผมต่อครับทุกคน ตอนนี้น่าจะเล่น 2-1 อยู่นะครับตอนนี้ รอเพื่อนมันเข้ามาครับ แต่ว่าตอนนี้สกอร์ผมนำอยู่นะครับทุกคน 2-0 ครับจังหวะนี้ไปทุกคนเอวิโกครับผม จ้าเอ๋ ไอพวก3ตัวบาท ผมจะจัดการให้มันชุดใหญ่เลยนะครับทุกคน แต่ก็ต้องลุ้นครับว่าจะชนะหรือเปล่า อุ๊ยมาแล้ว อุ๊ยมาล็อก เฮ้ยผมโดนบอทยิงอ่ะทุกคน เอาตัวเฉย อ้าวขอโทษขอโทษ เช็คระบบหายใจหน่อย
First blood.
เหลือบอทตัวเดียวครับทุกคนตอนนี้อยู่ไหนจ๊ะ บักกรอบ ไหนอะทุกคนมาแล้ว อุ๊ย มีต้องสับอย่างนี้ทุกคนนี่เรียบร้อยผมบอกเลยแม่ของจริง มันหลุดเฉยครับทุกคนแล้วก็คือตอนนี้ระบบมันเล่นแทนเนาะ ก็สวยดีครับนะครับผมแม่เรียบร้อยผมบอกเลยเข้าทาง จะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับทุกคน แล้วคือมันเข้ามาไม่ได้เหรอ ต้องเข้าได้ดิ ผมว่ามันต้องร้องแน่เลยครับทุกคนเดี๋ยวจบเกมนะครับผมต้องไปชวนมันเข้ามาคุยสักหน่อยนะครับทุกคนขิงใส่หน้าแม่งเลยครับจริงๆต้องจัดนะครับทุกคนผมบอกเลย แม่ต้องขิงครับต้องขิง ฮัลโหล จ้าเอ๋ อยู่ไหนจ้าสุดหล่อทั้งหลาย เอาว่ะเรือระยะไกลด้วยครับทุกคน วิเพื่อนมันมา อุ้ย อุ้ย พันยาก่อนครับทุกคนเฮ้ยแม่งเวอร์เวอร์จริงผมบอกเลยแม่งเวอร์จริง อะไรกันครับเนี่ยทุกคน เวอร์จัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิง ice wall กูเลยเหรอ เฮ้ยทุกคนมันเกรียน กระสุนหมด วิ่งก่อนครับทุกคนตอนนี้ผมขอวิ่งก่อน อัดตัวกลับครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยบอทยิงบอทยิง เอาตายวงเหรอเอาตายวงเฉย
Double kill.
ชนะแบบงงๆครับทุกคนวินนี้ มันตั้งไอวอลเพื่อนมันน่ะแล้วคือมันดาวเว้ยทุกคนเพื่อนมันยิงไอวอลไม่แตกครับทุกคน <laughs> ผมขำ <laughs> ผมขำครับทุกคนขอโทษขอโทษหลุดขำเฉยเชี่ยเป็นผมหัวร้อนนะผมด่าเลยนะจริงๆสมมติว่าถ้าเป็นเพื่อนผมเนี่ยผมด่าเลยนะจริงๆมันตั้งไอวอลกันเพื่อนมันอ่ะ เวอร์เกิน ไม่ไหวเลยนะทุกคนเป็นผมนี่หัวร้อนเลยนะ ตั้งไอวอลกันเพื่อนตัวเองเฉยแล้วคือไอ้คนตั้งมันดาวเว้ยผมอัดตัวมันไป งงมากครับทุกคนรอบเมื่อกี้ครับชนะแบบงงๆ อีหยังวะ จ้าเอ๋ เฮ้ย
First blood.
เนี่ยทุกคนมันเกรียนผมอ่ะตอนเนี้ยดูดิ โอ้โหเวอร์เวอร์เกินเวอร์เกิน อะไรกันครับเนี่ยทุกคนแม่งอัดตัวผมสองนัดเฉย สงสัยแค้นนะครับทุกคนจริงดูทรงแม่งแค้นครับ ผมชนะมันมา4 win แล้วไง แค้นจัดครับผมบอกเลย แล้วคือตอนนี้ในหัวผมเนี่ยยังขำไม่หายนะทุกคนไอ้ที่มันตั้งไอ้วอลกันเพื่อนมันอะแล้วคือเพื่อนมันออกไม่ได้เว้ย 2-3 ลูกอะทุกคนแล้วคือวงก็มา อีหยังวะ เอ้า ล่วงเฉย
First blood.
อุ๊ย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 เอาว่ะวัดเหรอ พันยาก่อนครับทุกคนผมจะตายครับ มันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว เชเคนอนว่ะ พันยาเดี๋ยวน้อง เฮ้ยมันนอนอยู่เหรอ ตอนนี้ผมโดนบอทอัดตัวยับเลยครับทุกคนดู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  เฮ้ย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  มันไปไหนเฮ้ยไปไหน อัดตัวบอทเลยครับทุกคนจริงๆไม่ไหวแล้วเกลียดยิงหัว ลนๆอยู่ เล่นยากครับทุกคนผมไม่มี skill ตัวละครด้วยนะครับ
Triple kill.
เรียบร้อยครับทุกคน อัดตัวหน่อยละกันนะครับจังหวะนี้ ยิงหัวอย่างเดียวไม่ไหวครับทุกคนยิงไม่ทันครับแล้วคือผมโดนบอทอัดตัวด้วยไง โคตรเวอร์ รอบนี้ครับซื้อเห็ดดีกว่าครับทุกคน ท้า 3-1 แต่ว่าเพื่อนหลุดเฉย อะไรกันครับเนี่ยนะครับทุกคนดูทรงแม่งร้องถ้ามันแพ้มันร้องแน่ครับทุกคน ตอนนี้ครับสกอร์ผมนำอยู่ 5-1 นะครับ ไปทุกคน here we go ครับผม let's go let's go สวัสดีครับสุดหล่อทั้งหลาย ขอเสื้อหัวหน่อยเร็ว จ้าเอ๋ อุ้ยอุ้ยมันโดดสูงจัดเลย เอ้าล่วงแล้วเหรอ เชดแค่ จ้าเอ๋ นั่งบอทอยู่ไหนครับ ผมต้องเก็บบทครับทุกคนบทกับผีแต่บอท แล้วคือบอทหายเอ้านี่ไง มันทำอะไรของมันวะทุกคน
Triple kill.
อะไรวะ เอ้า อะไรของมันวะทุกคน เกินไปผมบอกเลย มันเอ๋อจังว่าบอทเนี่ย แล้วก็ครับซื้อเห็ด3ครับทุกคนจัดไปครับผม ฮัลโหล จ๊ะเอ๋ อยู่ไหนครับสวยๆทั้งหลาย มาหาเจท็อปเร็วมาเร็วมาเร็ว 6-1 ครับทุกคน อย่าบอกว่าผมจะชนะนะเฮ้ย 3-1 เนี่ย ต้องเรียกว่า 2-1 ครับทุกคน เพราะว่ามันหลุดไปตัวนะครับอุ๊ย อุ๊ยตัว เอาตัวเฉย ชุบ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 ให้ชุบให้ชุบ ให้ชุบให้ชุบ ไม่ใช่อะไรหรอกผมจะพันยาครับทุกคน ไอ้พวกนี้มันเกรียนด้วยนะครับ อุ๊ย หัวหรือเปล่าเมื่อกี้หัวหรือเปล่า จ้าเอ๋ เฮ้ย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 
First
เรียบร้อยครับทุกคน ไปหวันครับผมเนี่ย เกินไป แล้วก็ครับซื้ออะไรต่อดีไอวอลครับแล้วก็ก่อ3หมวก2โอ้โหตอนนี้ครับรวยครับผมตังเยอะจัดนั่นแน่ของจริงผมบอกเลยแล้วก็ครับซื้อเห็ดเวล3ไป2อัน จัดไปครับทุกคนเฮ้ยลืมซื้อปืนพกเดดอีเกิลครับไปครับทุกคน เอวิโกครับผมขอไปเช็คระบบหายใจมันหน่อยละกันนะครับทุกคนครับ ฮัลโหลอยู่ไหนจ้าเด็กๆมาหาเจ๊ท็อปเร็ว จุบุจุบุ หยอกหยอกหยอกครับทุกคน ไม่ใจเกเรไม่ใจเกเร
Double kill.
เอา ตายแล้วหรอ เอา 7-2แล้วหรอ เอาชนะเฉย ก็ไม่ได้ตึงสักเท่าไหร่อ่ะนะ ดูนี่พี่อดัมบอกเลยของจริงแหมอย่ามาขิงใส่พี่ไอ้น้อง อย่ามาหยามพี่พี่จัดชุดใหญ่ให้เลยเห็นไหมนะครับผมแล้วคือทั้งเกมเนี่ยผมไม่ได้ซ้ำศพมันเลยนะครับทุกคนแค่ก้มไปลงไปเช็คระบบหายใจเฉยๆถามเฉยๆว่าตายแล้วหรอแค่เนี้ยไม่ได้ซ้ำศพผมบอกเลยผมอะซ้ำศพใครไม่เป็นแค่ก้มลงไปถามครับทุกคนว่าเอ้าตายแล้วหรอก็ปิดไปด้วยสกอร์สวยๆครับทุกคน7-2ครับก็สังหารไป19เนาะซ้ำศพไป1เห็นไหมโอ้โหของจริงผมบอกเลยแล้วก็ครับ damage ครับ 8,229 นะครับตามนี้เลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราออกไปชวนมันมาคุยดีกว่าครับผมไม่รู้ว่ามันจะร้องหรือเปล่าเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือว่าจะลบเพื่อนนะครับทุกคนไปครับทุกคน let's go ครับผมปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอชวนไอ้พวก3ตัวบาทมาก่อนนะครับทุกคนจัดไปครับอยู่ไหนวะมาชบกูก่อนครับ แล้วก็อีกคนนึงอยู่ไหนวะ หาไม่เจอครับทุกคนมันเจ็บแล้วครับจัดไปชวนมาจะมาหรือเปล่ามาแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราเปิดไมค์ขิงใส่หน้ามาเลยดีกว่าครับจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆ ฮัลโหลครับ72ครับ72ครับแพ้ยับเลยอะ เฮ้ยฮัลโหล ทำไมแพ้อะกระจอกเกิน ฮัลโหลอย่างเงียบเดี๋ยวเฮ้ย ตอนแรกยังมีแรงพูดอยู่ไม่ใช่หรออะไรนะ
ไม่ได้ตึง เลย ไม่ได้ตึงเลยเลยถ้าเพื่อนกูไม่หลุดชนะแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ได้ตึงเลย
วิร้องร้องร้องอ้างเปล่า
แม่กูปิดเน็ตเพื่อนไอ้เหี้ยมึงแพ้มันเหรอวะ
อะไรใครปิดเน็ตนะ
เออ
แม่ปิดเน็ตอะดิ
อุ้ย
เสียดายใช่ไหม
ยังใช้เน็ตแม่อยู่หรออุ้ยยังใช้เน็ตแม่อยู่หรอ
999 บวกเลยอะ
เชดเคเอาว่ะข้ออ้างเปล่า
พวกมึงไปแพ้มันเหรอวะเพื่อน
เออ
อุ้ยแพ้ 7-2อ่ะกระจอกเกิน
เหี้ยขาดตัวแบกไปนิดนึงเล่นไม่ได้เลยนะสองตัว
อุ้ย
เบื่อว่ะ
ท้าคนอื่นแล้วแพ้นี่ก็ไม่เอานะ มันดูแบบกระจอกอ่ะกระจอกไอ้พวกกระจอกอ่ะเข้าใจปะ
โหไม่ปิดเน็ต 70นะ
เข้าใจปะ
ดูอยากส่ง70นะ
มันกระจอกเกินนะเข้าใจเปล่า
เจ็ด
ไม่มันกระจอกไว้พวกนายอ่ะ
ถ้าแม่ไม่ปิด
ไม่
โอ้ส
ต้องแถ
เต็ปมันได้เหรอเพื่อน
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดหุบปากหุบปากหุบปากพูดไปก็เท่านั้นแหละแพ้แล้วอ่ะแพ้ยับเลยอ่ะสมเพศ
มันได้ ฮัลโหลเพื่อนสเต็ปมันได้ปะนี่แต่งตัวอย่างกระบอด
มันไม่ได้เลยเพื่อนสเต็ปมันโคตรกังอ่ะมันเล่นไม่ได้เลย
อุ้ยร้อง
เออ
อุ้ยเล่นไม่ได้แต่ก็แพ้อ่ะครับ
ก็ว่าอยู่
อุ้ยแพ้ 7-2 อ่ะครับ
แต่งตัวอย่างกระบอดไอ้เหี้ย
แล้วทำไมก็อยากแต่งอ่ะ
ชุด
เอ้าก็อยากแต่งอ่ะครับทำไมหรอ
สเต็ปก็ไม่ได้อ่ะถ้ากูไม่หลุดนะแม่ปิดเน็ตเฉยๆแหละโดนกูไปอ่ะ 7-1เรียทรงอ่ะ
อุ้ยร้อง อุ้ยร้อง อุ้ยร้องร้องร้อง ไปแล้วผมไปดีกว่าผมไม่อยากอยู่กับพวกนายว่ะผมไม่อยากแบบ
ไม่น่าไหว โห
ทำให้ตัวเองมันดูขยะเกินอุ้ย
ขอแก้ได้ไหมล่ะ ขอแก้อยากเจออ่ะ
เปลืองบัตรเปลืองบัตรเปลืองบัตร
ขอแก้อ่ะ 1-1เลยอ่ะ
อุ้ยเปลืองบัตรเปลืองบัตรไม่อยากเล่นแล้วเปลืองบัตรไปแล้วไปดีกว่า
โหแพ้แม่งสมหน้าจัด
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับไอ้พวกกระจอก โอเคครับทุกคนก็ถ้าชอบ EP นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับและก็สำหรับ EP หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว